เอามันสักสองสามคนก็ได้ตัวยิงอ่ะแต่เราเปิดประตูเดียวเนี่ย มันยิงให้เละฮะเละ
ไม่ได้ต้องโล่
โอ้ย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
ใช่
มันยิงหมดเลยมีอาวุธฮะ
ยิงหมดไม่เลือกเลย
จะดูว่าใครจำหน้าได้แล้ว
จับไหมจับมือถือถ่ายไปเลย นู่น
แตกไงเอาแล้วไปเรื่องแล้วคนเนี้ย
นี่ถูกกฎหมายทำไหม
แตกเขาแตกกับหูไปเรื่องแล้วคนเนี้ยเนาะสวยแล้วไอ้พวกมันสวยแล้ว
อยู่เฉยๆ
ครับบังไว้บังไว้บัง
วงแตกครับ
โอ้ยิงคืนแม่งเลย
มันไม่มีอะดิ โอ้มันป่าเถื่อนมากเลยนะ นี่เออโดนยิงโดนกันทุกคนเลยเนี่ย ยังโดนนี่เลยฮะกล้องแตกเลย ฮะก้อนดินยังอยู่เลย
น้ำอะไร
ดูมันยิง
รถ
นี่ไงนี่ไงถ่ายดิถ่ายถ่ายมัน มันยิงมาไงหลายลูกเลยนะผมก็โดนตัวอยู่
เขาเล่นเลย
เออมันยิงเขาเลนเลยหลายลูกอะโบโบโบผมก็หลบอะ มันยิงข้างไงข้างๆทั้งตรงไง เราก็ไม่รู้มันยิงข้างไหน
ลูกข้างนี่ทั้งหมวกทั้งโล่กระตุย
เออ ลูกข้างเนี่ยเราไม่รู้แต่เรามียิงมันถ้าเรายิงมันนะมันก็จะถอยไงยิงแบบมันน่ะเราก็ผิดกฎหมายไหมล่ะมันยังไม่ผิดเลย
ไม่ใช่เลยเนาะ เกินไปเนาะ
โอ้โหนักเลงจริงเว้ย นะเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ทำถูกกฎหมายทำอะไรไม่ได้เลย
หมายจับได้เลยนะผู้ใหญ่กอบทำร้ายเจ้าพนักงานอันนี้ผู้ใหญ่กอบ
มีไหม
อันนี้ผู้ใหญ่กอบ ผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่เก่าเนี่ยผู้ใหญ่เก่าใครพูดนะ
ลุงถอยดีกว่าไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า
อะไรอะไร
เพราะมันยิงไกลตลอดเลย
ครับไปเราถอยกันเยอะ
ถอยถอย